เริ่มแล้วงานเบิกเนตรบรรจุหัวใจองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ช่วงเย็นวันที่ 3 ธันวาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดเขาโบสถ์พระอารามหลวง เลขที่ 274 หมู่ที่ 1 ตำบลกำเนิดนพคุณ อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านเจ้าคุณพระราชสิทธิญาณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฝ่ายมหานิกาย เจ้าอาวาสวัดเขาโบสถ์พระอารามหลวง พร้อมด้วยนายวสุวัฒน์ ชำนิวิไกกังวาน ประธานชมรมส่งเสริมสินค้าไทย และนายภูพัฒน์ผู้ทองอาจารย์โอ๊คแอดไทม์ได้ร่วมกันจัดงานพิธีเบิกเนตรบรรจุหัวใจ รูปปั้นองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งประดิษฐานอยู่บริเวณบันไดทางขึ้นพระอุโบสถของวัดเขาโบสถ์เพื่อให้พุทธศาสนิกชนที่เคารพเลื่อมใสศรัทธา ได้สักการะขอพรบารมี ในด้านเกี่ยวกับการปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ เสริมโชค เบิกทรัพย์ เสริมบารมี เสริมดวงด้านการค้าขายและความเป็นสิริมงคล โดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 3 ถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2567 รวม 12 วัน โดยภายในงานได้จัดให้มีพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์จำนวน 10 รูป นำโดยพระครูไพโรจน์สิริมงคล พระครูวีรธรรมพิทักษ์ เจ้าคณะตำบลกำเนิดนพคุณ และพระครูปริยัติภัทรวงศ์ โดยมีท่านเจ้าคุณพระราชสิทธิยานที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ฝ่ายมหานิกาย เจ้าอาวาสวัดเขาโบสถ์พระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมกับการประกอบพิธีเบิกเนตรบรรจุหัวใจองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดงาน จากนั้นเปิดให้พุทธศาสนิกชนที่เคารพเลื่อมใสศรัทธา ได้ร่วมจุดเทียนมนต์อักขระอธิษฐานจิตขอพรต่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเพื่อหนุนดวงเสริมบารมีตามความเชื่อ โดยก่อนผู้ที่จะร่วมจุดเทียนจะต้องเขียนชื่อนามสกุลใส่ลงไปในเทียนของบุคคลนั้นๆ พร้อมกับทำบุญตามจำนวนอายุของตนเอง ซึ่งหากน้ำตาเทียนของใครเหลือน้อยที่สุดและใสสะอาด ถือว่าดวงชะตาของบุคคลนั้นดีมาก แต่ถ้าหากน้ำตาเทียนของใครดำคล้ำไม่สะอาด หรือล้นถ้วยถือว่าไม่ดี ก็จะต้องทำพิธีแก้กรรม เสริมดวงตามความเชื่อ นอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดให้มีการแสดงมหรสพภาพยนตร์ดนตรี และการจัดแสดงคาราวานสินค้าที่หลากหลาย เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อีกด้วย นายวสุวัฒน์ ชำนิวิไกกังวาน ประธานชมรมส่งเสริมสินค้าไทย เปิดเผยว่า จุดประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อต้องการที่จะเบิกเนตรบรรจุหัวใจท้าวเวสสุวรรณของทางวัด ซึ่งในเขตภาคตะวันตกและภาคใต้แห่งนี้ จะมีวัดนี้ที่มีท้าวเวสสุวรรณที่สง่าสวยงาม ไว้เป็นที่พึ่งทางใจให้กับพุทธศาสนิกชน จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงวัดอื่นๆในโซนทางกรุงเทพโดยผู้ที่เคารพศรัทธาสามารถมาสักการะกราบไหว้ขอพรได้ทุกวัน ซึ่งองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณจะประดิษฐานอยู่ทางขึ้นบันไดของพระอุโบสถ เมื่อสักการะปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้ว ก็สามารถเดินขึ้นไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถได้ด้วย สำหรับวิธีการสักการะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ สามารถซื้อผลไม้จากตลาดเข้ามาบวงสรวง ส่วนดอกกุหลาบแดงและน้ำแดง ทางวัดมีจัดจำหน่าย โดยเงินทุกบาททุกสตางค์จะเข้าสู่วัดทั้งหมด นอกจากนี้เมื่อทุกท่านที่มาสักการะปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้ว ยังได้สักการะพระเกจิดังอาทิหลวงปู่อิน หลวงปู่ท้วมได้อีกด้วย
การจัดงานครั้งนี้ก็ผนวกกับการแสดงสินค้าด้วย ก็จัดให้มีงานถึง 12 วัน 12 คืน ซึ่งในงานก็ผนวกกับงานของทางอำเภอ ทางเทศบาลที่จะมีการแห่สิ่งศักดิ์สิทธิ์วันที่ 4 ที่ 5 แล้วก็มีงานสินค้าราคาถูก มีของขายมากมาย มีขนมอร่อย ขนมโบราณ หรือแม้แต่ขนมที่หาทานยาก อาหารที่ทานยากที่นี่มีจำหน่าย แล้วทุกวันก็จะมีดนตรี มีรำวงย้อนยุค มีภาพยนตร์ฉาย แล้วก็มีดนตรีนักร้องดังๆ มาให้ชมฟรี มาซื้อกุหลาบที่วัดได้เลยฮะท้าวเวสสุวรรณชอบกุหลาบน้ำแดง หรือท่านจะติดเครื่องเซ่นไหว้ผลไม้ต่างๆ จากข้างนอกมาก็ได้ ที่ท้าวเวสสุวรรณชอบผลไม้ รายได้ก็เข้าวัด 100% เพราะฉะนั้นท่านมาที่นี่จะได้กราบหลวงปู่อินหลวงปู่ท้วม ยังได้มากราบท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ถ้าขึ้นไปบนโบสถ์ช่วงกลางวันท่านจะสามารถขึ้นไปกราบพระธาตุที่บนโบสถ์ได้ เป็นพระสารีริธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าฮะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอบางสะพาน ซึ่งก็ได้ประดิษฐานไว้นานแล้ว